สวัสดีนะคะสมชนะคะรกแมวนำโชคนะคะแม็กวิน number one ช่องของเรานะคะ สร้อยทองกับสปอตนะคะ หลับไหลวันนี้ นอนดีดีนะคะ นอนดีมากเลย นะคะวันนี้น้องให้120นะคะ วันนี้ฟันที่2รอง0แล้วกันนะคะ เลขน้องแมว120นะคะ วันนี้นะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดนะคะ วันนี้ขอฟัน2อีกครั้งนะคะ รองด้วย0นะคะ 210 012นะคะ จับเอานะคะวันนี้ ระวัง1จะกลายเป็น7 7จะกลายเป็น1ก็แล้วกันนะคะ2120นะคะ2120 21ระวังจะกลายเป็น27แค่นั้นเองนะคะเรามาลุ้นกันนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ บ๊ายบาย